โหดูดิ
อุ้ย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 จูออนจูออนจูออนเชี่ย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 
เอาอีกแล้วตัวเดิมแน่เลยปะเนี่ย
โอ้โหเฮีย
เรื่องเดิมเลย
แล้วถ้า
มันน่าจะรออ่ะ
เออ
มันน่าจะวับตามทีวีเลย
นี่ไง
ตัวเขียวๆว่ะพี่ออย
ไอ้เขียวอะ
บ้านใหญ่บีพีบ้านใหญ่บีพี
โดนแขวนตาบอดอะ
โดนบีบคอตายเลยเหรอวิทย์
ก็พี่ออยดึงแล้วก็ไม่วิ่งหมูก็เลยต้องยืนล่อให้
อ่ะ ชีวิตปัดซบจริงๆเลย ไปแขวนไหนวะ
ที่เดิมเลยที่พี่ออยอ่ะ ปิด
อยู่ในบ้านไอ้วิทย์ อ่ะ โอ้มานี่ทับไปแล้วด้วยเฮียละ
ไล่อยู่เหรอ
เออวิดิกเหรอ
ไม่รู้กูกำลังไปปั่นข้างบ้านเล็กเนี่ย
<coughs>
มาแล้วมันเนอะเอ้ยเอ้ยทำไมแมววะ แมวเด้งวะ
เฮ้ย ไม่ดัง
ของครับ
เฮ้ยหน้ากู ยังอีกเหรอ
ไล่ไล่ใคร
ไล่ผมโอ้ยโดนกู มาตามผมอยู่ตามอยู่
อยู่ตรงไหนกัน
อ้าฮ่าฮ่าไอ้หนู หลอกไฟฉันนั่นเหรอไปแล้วจ้า
เมื่อกี้พี่ดึงไปแล้วนะหนึ่งอันอ้าว
โทเทมทำลายไปอันหนึ่ง
เอ้ยมันกลับมามงแตก
อ้าว ไปไหนแล้ววะ
มันหลอกไฟพี่นาวมันหลอกไฟพี่นาวมันหลอกไฟพี่นาว
กูอยู่นี่แล้ว
เอาฉีกไปแล้ว
ฉีกไปแล้ว มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าอยู่ฉัน
Nope.
ยังอีกเหรอ โดดมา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 ลูก
มาแน่เลยอะ ทำไมอยู่ดีๆก็ตาบอดอะไอ้เหี้ยเข้าไปในเวรเข้าบริเวณที่เป็นอะไรนะ
ทับไปหนึ่งอันนะไปหนึ่งอันล่ะ
โทรทัศน์อะ ตาบอดนะ
โอเค
บ้านเล็กนี่ก็ดีนะกระโดดหน้าต่างมีไม้
ถือไม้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 อยู่กูอยู่กูอยู่กู กำลังไปบ้านเล็กกำลังไปบ้านเล็กกำลังไป
กระโดดกระโดด
แน่เลย
บ้านเล็กกำลังไปบ้านเล็กกำลังไปบ้านเล็ก
กระโดดบ้านเล็กแล้วมันมีหน้าซ้ายมีไม้อีกอันหนึ่งคอมโบได้อยู่
โอเคโอเคโอเค
หลงเหรอ
ไม่เหรอ
อุ้ยมา
แวบแวบเอ้าไปไหนวะ แวบไปไหนวะแวบไปไหนวะ
เนินเนิน
โอเคโอเค
ทุบทุบ
ทุบเครื่องเหรอ อ่ะฮะอ่ะฮะมาเห็นกูเหรอเอาเห็นได้เห็นมาหาผมแล้วมาหาผมแล้ว
หายเสียงหาย
ไอ้เหี้ย โอ้โห ไม่ได้ว่ะมุมแย่มากเมื่อกี้
มันจะเสียจังหวะตอนนี้มันวับวับไปมามาทำให้เราไอ้เนี่ยแหละ
แมทแค่ไหนเล่นไม่ได้นะแมทนั้นเล่นไม่ได้นะเป็นแมทเทพก็จริงแต่ว่า
กลับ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 
ไปบ้านใหญ่กำลังเข้าบ้านใหญ่
มีเครื่องไหนอีกไหม
เนี่ย อ๋อตาบอด
ถ้าอยู่ในบริเวณ โซนของโทรทัศน์ตาจะบอด
กำลังย้อน
เจอผมเจอผมเจอผมอยู่กับผม
โอเค
ไหนวะ
ปั่นยายเลือบพี่ปั่นยายเลือบพี่ปั่นยายเลือบไอ
หลืบไหน
ออย ลืบเฮียลืบเกิดอ่ะ
หลุดหลุดหลุดทิ้งทิ้ง
โอเค โอเคโอเค
อยู่ไหนกันนะ
ไอวิทย์ไปไหนอยู่นี่
อ้ออยู่ไหน
เนี่ยทีวีอยู่ข้างหลังอ่ะจ้องไว้เลย
ควรมุม
ไอ้เหี้ย
ได้ไง
กูกำลังปิดให้เลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตกใจ
อ้ออยู่ไหนแล้ว
อยู่อยู่กับพี่นาว
เอาไปหนึ่งไม้ไอ้เหี้ย ทืบแล้วทืบแล้วไม้ทืบแล้วทืบไม้ทืบไม้แล้วกำลังไปเล็กกำลังไปเล็กไปเล็กไปไปช่วยไปเล็ก เอาไอ้ละทีนึงเอาไม่ใช่
แล้วหนูซ่อมต่อซ่อมต่อเดี๋ยวซ่อมต่อซ่อมอยู่ตรงประตูไอ้
อะไรอะไรหลอกไฟควยไรมานี่
หมด ออกให้ตรงนั้น เอ้ย
กำลังมาบ้านเล็กกำลังมาบ้านเล็กกำลังมาบ้านกำลังมาบ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่ไป
วิดีโอ
รอประตูเลยไอ้รอประตูเลย
ซ้ำทีตรงนั้นอะซ้ำทีไปซ้ำที
อุ๊ยวิท
อ้าวมียักษ์ไหลด้วยไอ้เหี้ยมียักษ์ไหลด้วยผียักษ์ไหลสัตว์ผียักษ์ไหลไอ้เหี้ยผียักษ์ไหลว่ะ
เหม่อใช่ไหม
ผียักษ์ไหลว่ะ ผียักษ์ไหลว่ะ ผียักษ์ไหลว่ะไอ้หลอกไฟหลอกไฟผียักษ์ไหลว่ะไอ้ยาไอ้เจ้าเฮ้ยไอ้ผียักษ์ไหลว่ะไอ้น้องนี่มันยักษ์ไหลว่ะ พับเลยแล้วกันมา ยาวๆหนู ยาวๆหนู
กำลังไปตรงที่เครื่องเสร็จ
อ่ะจะ
เปิดอีกประตูหนึ่ง
โอ้ยถึงไอ้เหี้ยไม่มีรางวัลเช็คแล้ว
เดี๋ยวฮิวให้แป๊บ
มาไอ้วิทย์ มึงจะเอาเหรอ ไอ้วิทย์ไอ้เหี้ยมันวับหลุดทะลุตัวกูไปไอ้วิทย์
เรียบร้อย
มีทางหลังไหม
มี
วิทย์อะไม่มี
ผมเข้าประตูนี้ก่อน
ปิดทันมา
หาไม่ได้อุ้ม
ผมเข้าประตูนี้รอ มันมีนี่อ่ะมันมีทีวี
มาดึงทีมาดึงที
ไม่วาร์ปด้วยว่ะ อ้าวไม่มา
ไม่วาร์ปไม่วาร์ปอยู่เนี้ยอยู่ใกล้ๆเลย อยู่บ้านเล็กกับผม
ผมกำลังเปิด
เจอหนูเจอหนูเจอหนู
ใช่เหรอ
เจอหนูเอาล้มแน่เอาล้มแน่เอาล้มแน่ดึงดึงเลยดึงเลย
พี่ดึงไม่ได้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  ดึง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 ไว้ดึงนะดึง
โอ้ยทำไมมันดึงไม่ได้วะไม่อยู่กับกูอย่างไก่
ลมฮิวลมฮิว
99นี่หว่า 99นี่หว่ามาลุมาลุมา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 
ยื้อไว้หน่อยมีลุกเอง
ได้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 
กำลังกลับไปช่วย
ไอวิทยา
ยื้อไว้ยื้อไว้เลยยื้อไว้เลยมีลุกเองมีลุกเองมีลุกเอง
โอเคโอเคโอเคโอ้ยเหี้ยติดขึ้นมาเนี่ย ยังไอ้หนูยัง
พี่นาเปิดออกไปเลยก็ได้นะ
ไม่ได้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 กูแตกแล้วกูแตกแล้ว อะไรหนู อะไรทืบต้องทืบ
ไปเพจพี่นาวเลย ออกได้ออกได้ไหมประตูนั้นก็
ออกไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้แป๊บนึงหมุนอยู่หมุนอยู่ ไอ้เหี้ย ยังอีหนู
เอาเลยเอาเลยเอาเลยผมแทงให้
เปิดแล้วไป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 ไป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  เอ้ยออกได้แล้วออกได้แล้ว <laughs> ยาฮู
เฮ้ยมันเฮ้ยเฮ้ยอย่าออก game เฮ้ยมันนิ่งจัง
<laughs> ช็อกเลยอ่ะ
ตีเสร็จหันหน้าหนีนิ่งเลย
ไอ้สัส มันหลอกไฟเก่งนะเว้ยตัวนี้อ่ะทำเป็นเล่น โอ้ จีโบ
จะหมุนหลบมันยังไงวะ